แล้วป้าเบิ้งรถป่ะครับ
ซี่ครับ
อ๋อ
เบิ่งประจำ
ครับ โอ้เขาพูดอะไร
รถน้ำมานี่ล่ะ
เขามาเลือกรถป่ะครับ
ครับมาจากรัตนวาปี
นัดว่าปีมันแถวบึงกาฬเขาเบิ้งรุ่นไหนไปครับ
อ่าผมเบิ่งอยู่เตือนพุ่นก้อนแล้วบัดนี้นี่
เส้นไหนสาขาทางออกหนองคาย
ครับบัดนี้ก็เลยเพิ่นเลยพามาพี่
อ๋อ รถมันจอดอยู่นี่หลายไหนเซลล์คนไหนนี่ว่าเซลล์มากับเซลล์ผู้ไหนครับเซลล์ไก่เซลล์ไก่สาขาบ้านดงลิงทางออกหนองคาย
อ่าครับ ครับครับ ครับ งวดพอไปได้ราคาไม่แน่กับไม่หน่อยแน่อายุการใช้งานก็สิหลายขึ้น
ว้า คือจะเอาขัดแย้งกันได้เอาไม่ไม่งวดจึก
อ่ะ บ่เอาซ้ำพอประมาณนะครับเพราะซ้ำเป็นไปได้นะ
อ่า อ่าโอเค
บ่เรียกบ่เรียกแบรนด์นะครับบ่เรียกแบรนด์
ได้อยู่ ได้อยู่ มักจริงๆเอารีโวจริงๆก็ได้ได้งวดหาพันกว่าบาทหาพันเก่า
ครับก็ได้เพราะว่าก็ที่จริงถ้ามันถือก็อยากได้แบรนด์ดีแน่แต่ว่าถ้ามันบ่ว่าถ้ามันราคามันสูงจังแบรนด์หลักเขาก็เอาเป็นแบรนด์รองก็ได้ครับ
อืม เออ มันบ่สูงดอกไอ เราได้รถปีใหม่ๆพร้อมเลยใหม่ยังสิเบิ่งไปครับ
ครับ บ่ทันได้เบิ่งครับ
อ่าลองดูกันอ๋อจะดูท่านนี่ อ๋อจะดูรีโวยกสูงมักยกสูงป่ะครับ
ครับอันนี้ก็ได้แต่ว่าตัวนี้มันราคาคือสูงถึกแน่
อ่ายกสูงคันนี้เออถูกเออถูกอันนี้มันแค่สามสามเก้าหนึ่ง
ครับ
เออได้ตัวจีพร้อมตัวท็อปสุดเนาะ
คือว่าตัวนี้มันราคาเท่าไหร่อ่าหกอะไรพันเฮ้ยพันหกหกพัน
รีโวยกสูง
สามครับ ครับแต่ว่าคือยังคือยังพอฟังอยู่
ประมาณนี้ ได้ครับ
พอไหวนะครับไอ้ว่าเก็บ
<laughs> กำลังรอรถบ่อ่ะอ่ะเดี๋ยวไปพาไปเบิ้งรถนะครับมา
เมื่อกี้ก็เบิ่งนิสสันแหละครับ แต่ว่ามันก็อยากเบิ่งคันนี้นะพอ
อ่า อ่าครับนี่นี่สันมันถูกก็จริงแต่ยี่ห้อบ่ได้ถือรีโวเนาะ
ครับ ครับ
<laughs> โอเคครับยังไงเจอครับผมครับมาจากรัตนวาปี
ครับ